วันเข้ากองเหรอคะ มาในชุดแบบตำนานของปลายฟ้าค่ะ keyword ไวรัลต่างๆนะคะ
เออ
พอบอสบอกว่าต้องทำให้เป็นไวรัลให้เป็นกระแสให้ได้ นี่คือสิ่งที่หนูมีค่ะ
เออแล้วคือยังไงแบกลำโพงมาด้วยนะเห็น
ใช่ค่ะ เพราะว่ากลัวพี่ๆไม่ได้ยินเสียงหนู
แล้วเป็นยังไงบ้างแบบโดยรวมแล้วเราคิดว่าเราเราทำออกมาแบบโอเคหรือยัง
ผลตอบรับ
ว้าวกว่าที่คิดนะคะ หนูรู้สึกว่ายิ่งเข้ากองยิ่งมีแบบว่าพี่ๆให้ความสนใจเยอะมาก
อืม
ในโซเชียลต่างๆ คือยอด follow แล้วก็ยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากโดยเฉพาะ TikTok ค่ะ ก็คือขายดีมากเลยนะคะ
เออ
ขายขำแต่ขายดีนะคะ
เอออ่ะไหนโชว์ฟันใหม่หน่อย
เออ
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 อ่ะทีนี้รู้สึกไงบ้างตั้งแต่แบบว่าพอเรารายงานตัวอะไรเสร็จปุ๊บเรียบร้อยพี่ณวัฒน์ได้มีการเอ่ยถึงเราทั้งกับตอนที่สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็พูดในห้องและยังพูดไปถึงตอนที่ไปดินเนอร์ด้วย
ค่ะ ว้าวหนูหนูกรี๊ดนะตอนนั้นเลยค่ะแบบกรี๊ดมากตอนแรกหนูไม่ค่อยได้ยินเสียงบอสเท่าไหร่ค่ะ แต่พอบอสพูดคำว่ามีคนนึงที่สวยขึ้นหนูรีบเอียหูเลยค่ะเพราะหนูคิดว่าต้องเป็นหนูแน่เพราะหนูเติมมาแล้ว หนูทำหลายอย่างน่าจะแบบเป็นหนูหรือเปล่าแล้วบอสพูดชื่อคนเดียวบอกปลายฟ้าทำไมสวยขึ้นหนูแบบอ้าว
เออ
เรามีกำลังใจหรือมีแบบ
เออ
รีบ
energy การแบบ
หนูมีกำลังใจในการตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยนะคะ ถึงจะนอนน้อยเนี่ยหนูรู้สึกว่าอ้าวนะคะ
เออ
หนูก็รู้สึกดีค่ะคุณพี่ดีใจไหม
เรียกได้ว่าตอนนี้คือแบบความมั่นใจของเรานี่คือแบบทะลุร้อยไปแล้ว
ก็ไม่ทะลุนะคะ คุณพี่ก็ก็ยังต้องพึ่งอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะคะ ฟิล
อะไรหลายๆอย่างที่ว่านี่คืออะไร
ฟิลเตอร์
อ่ะถามถึงเหตุการณ์เมื่อคืนหน่อยยังไง
เออเป็นยังไง
ค่ะ คุณพี่ได้รับชมน้องใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
รับชม
ก็คือเมื่อคืน peak มากเลยค่ะทุกคนก็คือมีคนชมประมาณเออหนึ่งพันสี่ร้อยอันนี้คือ peak สุดเลยแล้วก็คือหนูไม่แน่ใจว่าจะเป็นแฟนคลับหนูหรือเปล่าอาจจะมีแบบหลาย
อ่า
ๆ กลุ่มหลายๆคนอาจจะแวะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ย หนูก็เล่าเรื่องแบบชีวิตประจำวันของหนูอะค่ะให้ทุกคนฟังว่า
อืม
เออหนูเห็นเพื่อนๆนะ ยุ่งหิ้วหิ้วของขึ้นลงขึ้นลงบางคนไปหาแฟนคลับบางคนไปหาพี่เลี้ยงหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูกลับมาจากโชว์ดีซีแล้วหนูไม่มีธุระอะไรเลยทำไมหนูหนูว่างจัง
เออ
แล้วทำไมเพื่อนหอบของหนูก็ถามคนนู้นคนนี้ว่า ทำไมหอบของแล้วจะไปไหนแล้วทำอะไร
เออ
ทำให้หนูยืนงงค่ะว่า
อืม
ทำไมทุกคนยุ่ง
เออ
ทำไมหนูว่างหนูก็เลยแบบว่า เล่าว่าไปไปล็อบบี้ค่ะไปหาของเดินหาของว่ามีใครเอามาสรุปก็ไม่มีหนูก็แกล้งเดินแบบกดโทรศัพท์แล้วก็ขึ้นห้องไปค่ะ คุณพี่ก็ไปไปเล่าในไลฟ์ให้ฟังแล้วเหมือนกับว่า เขาก็คนที่แกล้งหนูเนี่ยเขาก็คิดขึ้นมานะไม่มีคนมาหาใช่ไหมเขาก็ปั่นเลยว่าแบบมาหาที่โรงแรมอยู่ที่ล็อบบี้แล้วลงมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่รู้ว่าใครเป็นคนพิมพ์
อ่า อืม
หรือใครเป็นคนเริ่ม
อ่า
แต่ด้วยความที่มีคนเริ่มแล้วทีเนี้ยมีคนหวังดีค่ะ ก็คือคน พี่ๆในด้อมเขาก็หวังดีเขาก็ปั่นเม้นเขาบอกว่าอ่านเม้นหน่อยอ่านเม้นหน่อยมีคนมาหาอยู่ล็อบบี้รีบไปเร็วอะไรเงี้ยคือเยอะมากๆจนหนูไม่รู้ว่าสรุปว่าต้นเหตุมาจากใครหนูก็รีบเลยค่ะคุณพี่ถอดขนตาถอดคอนแทคเลนส์แล้วถอดทุกอย่างอยู่ในห้องน้ำหนูก็ต้องกลับไปใส่ชุดปูนซีเมนต์ของหนูเหมือนเดิม รีบกลับไปใส่สายสะพายก็ต้องใส่รองเท้า big shoe หกนิ้วก็ต้องกลับไปใส่
เออ
หนูก็จัดเต็มมากดีนะคะหนูไม่บ้ายอใส่มงกุฎลงไปด้วยเพราะว่ามีบางหลายเม้นต์มากเลยบอกว่าอย่าลืมมงอย่าลืมมงแต่หนูบอกว่าไม่หนูรีบ หนูก็แลลงเลยค่ะ
แล้วพอลงมาไง
หนูเหวอเลยค่ะคุณพี่หนูก็ หนูมาทำอะไรที่นี่หนูก็ลงมาหน้าลิฟต์แล้วหนูก็มอง
มีใครไหมตอนนั้นเงียบ
ก็มีพี่เลี้ยงก็มีเพื่อนๆนางงามนั่งแบบว่าคนละกลุ่มคนละกลุ่มเขาก็มองว่าหนูถือไม้เซลฟี่ลงมาสีชมพู แล้วหนูก็มองไปรอบล็อบบี้ คุณไม่ไหวแล้ว หลังกล้องหลังกล้องไม่ไหวแล้วนะคะ
อ่ะแล้วยังไงต่อไป
อะไรกันเหรอ
หนูก็หนูก็คิดว่าเขาอาจจะแบบไม่รอหนูหน้าลิฟต์หรอกเขาอาจจะ
อืม
มุมไหนสักมุมหนูก็เดินอ้อมล็อบบี้เลยค่ะคุณพี่
เออ
ก็เดินอ้อมล็อบบี้แล้ว หลายๆคนก็มองหนูว่าแบบหนูทำอะไรเพราะว่าหนูก็แปะ
เอ๊ะไปมาเป็นไรอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะยืนคุยกับไม้เซลฟี่แล้วก็แบบเดินรอบล็อบบี้เขาก็มองหนูว่ามาทำอะไร ซึ่งหนูก็หานะคะ ก็หาหนูก็ไม่ได้แบบว่ารีบไปรีบกลับหนูก็เดินวน สรุปก็ไม่มีค่ะคุณพี่หนูโดนแกง
ไม่ไม่มีหรือว่าเขายังนั่งรถมาไม่ถึงหรือ
จริงๆหนู
คุณพี่
เออ
เปล่า
หนูน่ะ เดินวนนะคะ เพื่อหาแบบ
จริงๆอ่ะหนู ละเมอหรือเปล่าฝันหรืออะไรตื่นขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้โหคุณพี่คะ ในด้อมหนูเดือดมากนะคะแต่คุณพี่นี่อารมณ์ดีมาก คุณพี่อารมณ์ดีมาก
อ่ะเอาจริงพอเราลงมาเราแอบแอบแอบนอยแอบโกรธไหม
เออแอบนอยไหม
น้อยค่ะอย่าให้เจอนะ
เออ
อย่าให้เจอ
เออ
หนูก็หนูก็งงว่าสรุปใคร ในด้อมหรือว่าในไลฟ์กันแน่ที่แบบว่าคอมเมนต์มาสรุปก็ไม่มีใครรู้ว่าต้นตอมาจากที่ไหนเพราะไม่มีใครแคปคอมเมนต์ได้
อืม เออ อ่า
ก็หาค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขึ้นห้องก็ได้ก็ขึ้นห้องแล้วก็แบบว่าเหมือนก็มีพี่ๆในด้อมแบบหลายๆคนเขาไม่ค่อยพอใจที่แบบว่าเรา
เออ
เจอเหตุการณ์นี้ก็แบบหลายๆคนสงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาแบบปลอบใจหนูก็หนูเศร้า
ใช่
ก็หนูนั่งร้องไห้เป็นจับเจ้า
เออ กลัวหนูไปนั่งนั่งคิ้วขมวดอีก
ประมาณนั้น
กอดกอดกอดเข่าฉันน้ำตา
แล้วในด้อมเราว่ายังไงบ้างพอเจอเหตุการณ์แบบน้องอย่างเงี้ย
โอ้โห ไม่ไม่พอใจหลายคนมากเลยก็คือพี่ๆแบบไม่ได้วีนอะแต่ว่าแบบเป็นอารมณ์แบบไม่พอใจจริงๆอะค่ะแบบไม่ได้วีนเล่นๆอะ
อ่า เหมือนเหมือนมาเล่นกับความรู้สึกของน้องทำไม
ใช่ค่ะมันก็มันก็เป็นอะไรที่จังเหมือนกันนะคะแบบ
อ่า ดูดเสียงเองด้วย
ใช่
ดูดเสียงเองด้วย
ไม่ควรไปทำนะคะเขาก็คงเห็นหนูแบบตลกแหละจะทำอะไรก็ได้แหละแบบ
อ่า
แต่เขาก็ไม่คิดหรอกว่าแบบ
ความรู้สึก
มันจะเป็นแบบนี้นะ
เออ
โดนสาปแน่เจอเลย
เออเอาจริงโกรธปะถามจริงเลย
โกรธอย่าให้เจอหนูจะ หนูน่ะ แก้ผ้าแล้ว แล้วก็แบบจับกำลังจะลบหน้าแล้วแบบเตรียมอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่าง ขนตาหนูก็ไม่มี หนูถึงแบบพึ่งฟิลเตอร์ หนูก็ลงทุนใส่รองเท้าคุณพี่เพื่อที่จะลงไปจัดเต็มใส่สายสะพายเรียบร้อยขาดแค่มงเท่านั้นเอง
เออ
หนูก็คิดว่าโอ๊ยหนูต้องได้เจอใครสักคนแน่เลยแฟนคลับ
อืม
เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยแบบว่ามีใครมาเจอหรือว่ามีใครเอาของมาให้แบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หนูก็ตื่นเต้นคิดว่าแบบอู้
อืม
เขามาหาเราเลยเหรออะไรอย่างงี้สรุปมันก็ไม่ใช่นะคะ เป็นเป็นเรื่องจอจี้
อ่าก็ข้าวหลังก็อย่าทำอีกฝากฝากบอกหน่อย
ใช่ค่ะ อย่าทำอีกนะคะ ถ้าเจอ
เออ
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 อย่าให้เจอนะ
เออ
แล้วเมื่อ
อ่ะ แฟนๆคาดหวังว่าพรุ่งนี้จะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์จากปลายฟ้าบ้าง
ว้าวแต่ละคน
อืม
แต่ละคนเหมือนเห็นหนูเป็นกล่องของขวัญ
เออ
เปิดมาแล้วต้องเจออะไรสักอย่างเด้งขึ้นมา
เออ
ก็ตามแผนเลยค่ะ คุณพี่นะคะ ตามแผนเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าตามสีเลยค่ะ
อืม
ก็มีอะไรก็อาจจะเปลี่ยนทรงผมบ้างแบบ
เออ
หนีบตรงบ้าง หยักบ้าง เปลี่ยนขนคิ้วบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะเปลี่ยน
ตัดสั้นไหม โกนหัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว final เหรอคะ
เออ
final เหรอคะ
อีโลนซ่าเลยอย่างเงี้ยมีไหมมี
เอาแบตเตอรี่ขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณพี่แรงมาก
ไหม คือแบบ
สวยใช่ไหมคะ
เออ
อืม
คนสวยขนตายาวทำอะไรก็สวย
เราได้ไวรัลเราได้ไวรัลเลยนะ พกแบตเตอรี่ขึ้นไป
หนูว่าแค่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ไวรัลก็เยอะอยู่นะคะ
อ่ะโอเคขอกำลังใจหน่อยจากแม่แม่หน่อย
ขอกำลังใจทุกคนนะคะ เมื่อกี้น้องโดนแกงค่ะ หนูก็อยากให้มีคน support เยอะๆ อยากให้มีคนมาปกป้องน้อง แล้วก็เอาของขวัญมาให้หนูบ้างนะคะ แล้วก็มาพบมาเจอกันบ้าง อาจจะแบบว่าก่อนเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้เพื่อพบปะพูดคุยกัน หนูขอบคุณมากๆที่ทุกคนแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระแสหนูดีขึ้นมากเลยหลาย ๆคนแบบว่าแคปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแท็กหาหนู
อืม
ซึ่งอันนี้แหละค่ะคือแบบคือจุดเริ่มต้นของไวรัลนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เออ
อยากให้เป็นกำลังใจกัน ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตลอดกาลนานเทินขอบ
สาธุ
ถูก
อ่ะบอกก่อนว่าชอบกินอะไรเขาเผื่อเผื่อแฟนๆจะได้ซื้อมาฝากถูก
ชอบกินอะไรบ้าง
วันนี้หนูเพิ่งหนูเพิ่งบอกเพื่อนไปเลยว่าชอบกินจริงๆหนูชอบกินเงาะกระป๋อง
เออ เอาก็
เงาะกระป๋องไม่ใส่สับปะรด
เออ
อ๋อ
แล้วก็ขนมก็กินคารามูโจ้บ้างกินแบบเลบ้าง
เออ
ผลไม้ช่วงนี้กินดองไม่ได้ถึงจะชอบมากก็กินไม่ได้นะคะ ปกติชอบกินมะม่วงดอง
เออ อืม
กินไม่ได้ค่ะจมูกแพง
เอออ่ะก็ยังไงถ้าเกิดแฟนๆก็สามารถซื้อมาฝากได้
ซื้อได้ค่ะชอบกินหมูกรอบด้วยนะคะ
เอ อ
I love bacon.